หวัดดีเจ้า ยายดาวไปซื้อเครื่องในหมูมาเจ้า เครื่องในหมูนี่ เปิ้นอันใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วเจ้า เปิ้นหมักเรียบร้อยแล้วเนาะ มันจะมีทุกอย่างเจ้า มีตับ มีพวกเครื่องในหมูเจ้า ทุกอย่างเนาะ อยู่ในนี่เนาะ เปิ้นหั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นเรียบร้อยละ ทีนี้ถ้าเฮาจะเอามาย่างก็ย่างได้เจ้า แต่ป้าดาวจะเอาไปคั่วกับกระทะเนาะ คั่วกับกระทะมันจะเปื่อยดีเจ้า เนี่ย เปิ้นทำเป๋นห่อเป๋นห่อเนาะ ไปซื้อมาสามห่อ นี่เจ้า ร้านลุ่มตึกนี่เนาะ หน้าบันไดบ้านป้าดาวนี่เจ้า เปิ้นจะขายเนาะ ร้านหมู มีทุกอย่างเจ้า ไปเจ้า เอาไปคั่วกั๋นเจ้า แกะใส่กระทะเลยเจ้า คั่วทีเดียวเลย นี่พอคั่วมันหมาดๆ เฮาก็เอาน้ำใส่เจ้า เอาน้ำใส่เกือบท่วมๆ ทีนี้ก็คั่วเคี่ยวหื้อมันต้มไปเปื่อยเจ้า หมอกมันงอดงอดนี่ หมอกเคี่ยวได้อะเจ้า แต่ถ้าคนหนุ่มนี่ ย่างกิ๋นได้เลย คั่วเอาจ๋นน้ำออกเจ้า อันนี้น้ำยังบ่ได้ใส่เตื้อนะเจ้า น้ำเครื่องในเนี่ยก่ะ เปิ้นหมักน้ำจิ้มมาเรียบร้อยแล้วเจ้า อันนี้เปิ้นหมักน้ำจิ้มเนื้อย่าง ทีนี้ก็เอาน้ำใส่เจ้า ใส่อีกเจ้า ทีนี้ก็จะต้มเคี่ยวหื้อน้ำแห้ง มันจะอร่อยขนาดเลย เวลาเฮาเอามาทำแบบนี้นะ น้ำเนื้อนี่มันจะบ่หยดไปไหน แล้วมันก็บ่เหนียว คนสูงอายุอะเจ้า บางคน โอ้ กิ๋นบ่ได้ มันเหนียวอี้นะ นี่ทำแบบนี้เจ้า เอาคลุกน้ำจิ้มเนื้อย่างเหียก่อนก็ได้ มันบ่ใจ้จืดใจ้จ๋าง กำเดียวถ้าเฮาเคี่ยวแห้งเรียบร้อย ทีนี้ก็คั่วหื้อมันจ๋นเป๋นผงก็ได้ เอาแห้งๆ ก็ได้ หรือว่าจะเหลือน้ำมันหล่องแหล่งหมอกสักครึ่งปากก็ได้ โอ้ อร่อย บ่ต้องกั๋วมันจืดมันจ๋างเจ้า จะเข้มข้นกว่าเก่าอีกอะ หันก่อ ตะกี้คั่วต๋อนเทใส่เยอะๆ ทีนี้เวลาเฮาคั่วไปมันก็หด เนี่ย หดเหลือแค่นี้แหละ เฮาจะคั่วเอาจ๋นน้ำแห้ง โอ้ นั่นสิ นั่นหอมขนาดเลย ถ้าใผมีหม้อเคลือบ เอาคั่วกับหม้อเคลือบจะดีเจ้า เวลาคลุกน้ำจิ้มเนื้อย่าง มันจะบ่ติดกระทะเนาะ กระทะเคลือบนั่นนะ คั่วเสร็จสุกเรียบร้อย ตักกิ๋นได้เลยเจ้า บ่ต้องไปปรุงมาหยัง เอาคลุกน้ำจิ้มเนื้อย่าง เอาน้ำเข้าใส่ มันก็จืดก็จ๋าง บ่จืดบ่จ๋างเจ้า ลำกว่าเก่า เพราะว่าน้ำเนื้อ น้ำเครื่องในเนี่ยมันออกแล้ว มันอยู่ในหม้อเนี่ยเจ้า ถ้าจะเริ่มเข้าหน้าฮ้อนนี่ ป้าดาวนี่จะซื้อมาคั่วบ่อย ป้าดาวซื้อมาห้าถุงนะ เอาหื้อลูกไปสองถุง ป้อกับแม่สองคนเอาสามถุง ความจริงถุงเดียวก็อิ่มละ ต่อคนนั่นนะ ถ้าคนตี้ประหยัดก็กิ๋นสองคนได้เนาะ แต่ป้าดาวนี่ เวลากิ๋นของพวกนี้นี่ข้าวบ่ใค่ใส่อีกอะ บ่ตันอย่างป้าดาวซิมไปเป๋น 10 ชิ้นแล้วนะเนี่ย แต่นะ ป้าดาวตักไปกิ๋นเล่นกี้เป๋น 10 ชิ้นนู่นนี่ ก็มันเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นนะเจ้าเนี่ย ก็จับปากจับปากพอดีเนี่ย ตักไปกิ๋นเรียบร้อยแล้วนะ ตักไปซิมดูนะกะ นี่เจ้า น้ำจะแห้งแล้วเจ้า หันก่อมันหนัว โอ้โล เวลาคลุกน้ำจิ้มเนื้อย่าง แล้วก็เอามาคั่วแบบนี้ ทำอย่างกับป้าดาวนี่นะ เวลาน้ำแห้งแล้วนะเจ้า น้ำจิ้มเนื้อย่างนี่มันจะเกาะเครื่องในเจ้า เหมาะขนาดเลย จะได้มาเอาน้ำจิ้มเนื้อย่างใส่ทีหลัง อันนั้นก็ได้ แต่เฮาเวลาเอามาใส่ตวยนะ เอามาคั่ว หรือว่าอย่างกับเปิ้นย่างหั้นก็ ญี่ปุ่นนี่เปิ้นจะผสมเรียบร้อยแล้วเปิ้นเอามาย่างกิ๋นเจ้า จะเอามาจิ้มทีหลังก็ได้ อันนี้น้ำจิ้มเนื้อย่างนี่มันจะซึมเข้าไปในเครื่องในหมู มันเป๋นแบบนี้ น้ำจิ้มเนื้อย่างนี่จะซึมเข้าไปในเครื่องในหมูเจ้า เหมาะ นี่แห้งแล้วเจ้า เหมาะขนาดเลยหันก่อ หอม หอม หอมตลบอบอวนเลย ลาบหมูนี่ได้กินแน่ๆ เลยเนี่ย อยู่หน้าตึกเนี่ยเจ้า โอ้ ยายนี่ซื้ออันเครื่องในไปแต่ว่าคั่วแล้วเนาะ อี้นะ นี่เจ้า น้ำแห้งเรียบร้อย เหมาะขนาด งัด งัดเจ้านี่ เอาน้ำใส่ เอาจ๋นมัน ทีนี้ว่าเคี่ยวแบบงัด งัด งัด เคี่ยวบ่กี่กำมันละลาย เออ นั่นแหละ มันตึงเปื่อยแล้วเจ้า เครื่องใน มันจะเหลืออันนี้ไปไหน อันนี้ขนาดฝาหม้อป้าดาวยังบ่ปิดเลยนะ แต่ป้าดาวเอาน้ำใส่สองครั้งเนาะ เหมาะ น่ากิ๋น นี่เจ้า เจ้าแห้งจะได้เจ้า หอมตลบอบอวน เหมาะขนาดเลย นี่แหละเจ้า คั่วหื้อป้อแม่กิ๋นเจ้า เอาน้ำใส่ต้มหื้อมันเปื่อยเจ้า คั่ว เหมาะ เอาน้ำจิ้มเนื้อย่างใส่นะเจ้า มันจะอร่อย ทีนี้ก็จะติดใจ๋เจ้า คั่วเครื่องในหมู ราดน้ำจิ้มเนื้อย่าง โอ้ เหมาะ ทำกั๋นดูเจ้า เปื่อยงด งด งด ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ